วันนี้เราจะมาย้ายบ่อแหนแดงกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างแคบแล้วก็ไม่สะดวกนะครับ เราก็จะแยกแหนแดงบางส่วนเพื่อนำไปขยายในบ่อใหม่ ที่ตั้งอยู่ใกล้กับแปลงผักนะครับ และส่วนที่เหลือก็จะนำไปทำปุ๋ยนะครับ ที่เราเริ่มเลี้ยงแหนแดง เพราะว่าต้องการนำมาทำเป็นอาหารไก่ลดต้นทุน ตอนนี้เราเลี้ยงแหนแดงมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเลี้ยงไก่สักที เพราะความไม่พร้อมในหลาย ๆ อย่างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างหาข้อมูลประกอบการเลี้ยงไก่เพิ่มเติมด้วย แต่ก็คิดว่าจะได้เริ่มเลี้ยงเร็ว ๆ นี้แหละครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาทำกันต่อนะครับ